ทุกคนรู้หรือไม่ รองเท้าที่แพงที่สุดในโลกมีมูลค่าเท่าไหร่ Adidas Nemesis ปี 2020 ของลีโอเนล เมสซี่ 125,000 ปอนด์หรือประมาณ 5,450,000 บาท เป็นคู่ที่เขาใส่ลงเล่นในเกมทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดให้กับสโมสรเดียว 644 ประตูกับบาร์เซโลนา Umbro Special Diamond Boot ปี 2009 ของจอห์นเทอร์รี่ ประดับด้วยอัญมณีเพชรสีขาวสีดำราว 2,374 เม็ดผลิตเพียงหนึ่งคู่ ใช้เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในฐานะกัปตันของเชลซี ราคาประมาณ 4,700,000 บาท Nike Mercurial Superfly CR7 Rare Gold ปี 2015 ผลิตเพื่อฉลองที่คริสเตียโนโรนัลโดคว้าบัลลงดอร์ครั้งที่ 3 มีเพียง 333 คู่ทั่วโลก เหตุผลเพราะว่าโรนัลโดลงเล่น 333 นัดพอดี รองเท้าเคลือบด้วยทองคำ 24 กะรัตตกแต่งด้วยผงเพชรบนโลโก้ไนกี้ ราคาประมาณ 1.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 70 ล้านบาท ถ้าให้เลือกทุกคนอยากได้คู่ไหนมากที่สุด